วิธีตัดไฟล์ใหญ่ให้เร็วขึ้นนะครับใน Final Cut Pro นะครับแล้วก็คอมไม่ hang ไม่ค้างด้วยนะครับ มันมี trick มีเทคนิคง่ายๆยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาฝากกันที่นี่ครับ สิ่งที่ช่วยให้คุณตัดต่อได้เร็วขึ้นนะครับ โดยเฉพาะคุณที่ถ่ายงานมาไฟล์ใหญ่ๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้กล้องมันก็ถ่าย 4K แล้ว 6K 8K ก็มีอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ พอลงมาที่คอมพิวเตอร์แล้วถ้าคุณใช้ Master Original File เลยเนี่ย มันจะใหญ่มาก ถ้าคอมคุณไม่ powerful จริงๆเนี่ยบางทีมันจะรับไม่ค่อยไหว แล้วทำงานมันก็จะ render ไปเรื่อยมันก็จะช้าใช่ไหมครับ วิธีทำง่ายๆนิดเดียวแต่จะต้องทำตั้งแต่ตอนเริ่มที่คุณเอา footage ของคุณเอาภาพของคุณลงมาที่Final Cut นะครับลองมาดูกันเลยนะครับ มา Import ไฟล์กันเข้ามาเลยนะครับ ไฟล์ที่กำลังจะ Import เข้ามานี่นะครับ เป็นไฟล์ ที่ถ่ายด้วย Red Komodo นะครับ เพราะนั้นไฟล์จะใหญ่มากผมถ่ายมา 6K สมมติว่าผมเลือก นะฮะไฟล์ที่จะ Import เข้ามาแล้ว สมมติว่าเลือกมาอันนี้แล้วกัน ยังไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรเหมือนกันนะฮะลองเลือกดู แต่จุดที่สำคัญก็คือตรงมุมขวานี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงมุมขวานี้ตรงอื่นยังไม่ต้องสนใจนะ เรามาดูแค่ตรงที่เป็น transcode ถ้าคุณคลิกว่า create proxy media นะครับ แล้วก็ codec ให้เป็น ProRes proxy นะครับ frame size 50%นี่ผมว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าคุณคลิกอย่างนี้พอคุณ import เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะ มันเป็นไฟล์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัววิดีโอที่จะต้องมา support นะฮะ ก็ continue เข้าไปนะครับ สังเกตว่ามุมขวาข้างบนเห็นไหมครับ เอามุมซ้ายข้างบนนี่โทษทีนะฮะมุมซ้ายข้างบน มันจะทำการนะครับ transcode ไฟล์ของคุณ ซึ่งตัวตอนนี้ไฟล์นี้มันเป็นไฟล์ 6K เป็น Original อยู่พอมัน transcode เสร็จปุ๊บตัวนี้มันจะกลายเป็น proxy ให้คุณ คราวนี้พอมันเป็น proxy ปุ๊บ พอคุณตัดต่อวิดีโออะไรปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำงานง่าย มันก็จะ ทำงานได้เร็วนะครับ แต่ทำให้คุณคอมคุณไม่ hang นะครับและสามารถจะ playback อะไรพวกนี้เล่นกลับมาได้ด้วยความรวดเร็วไม่มีปัญหานะครับ คราวนี้พอไฟล์มัน transcode เสร็จแล้ว คุณจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายถูก แสดงว่าตัวนี้ไฟล์ที่คุณจะไปตัดต่อตัวนี้นะครับ มันจะเป็น proxy ให้คุณเรียบร้อย พอคุณคลิกลงมาจะเห็นว่าข้างบนนี้นะครับ มันจะไม่มีอะไรให้คุณต้อง render เลยนะครับ และนี่ไฟล์ไซส์นี้คือไฟล์ ไซส์ 6K นะครับ คุณดูมุมขวาข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า 5,760 นะครับ คูณ 3,240 เลยนะครับ แต่เราสามารถ playback ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าภาพจะกระตุกหรือว่าอะไรต่ออะไรเลยนะครับ ก็วันนี้เอามาฝากไว้ตรงนี้สำหรับคุณที่ถ่ายไฟล์ใหญ่ๆมา แล้วก็เอาโหลดเข้ามาใน Final Cut แล้วรู้สึกว่ามันใหญ่มากมันกินกำลังมากเอาไม่อยู่นะครับ คุณแค่ไปปรับให้เป็น proxy แค่นั้นเองนะครับ คอมพิวเตอร์ของคุณก็จะทำงานได้เร็วขึ้นแน่นอนแน่นอนที่สุดเลยครับก็ถ้าชอบเกี่ยวกับเรื่องตัดต่อนะครับ เกี่ยวกับ Final Cut อยากรู้เรื่องอะไร ทักทายเข้ามา คอมเมนต์เข้ามา ถามเข้ามานะฮะ ผมจะได้ทราบว่าคุณสนใจเรื่องอะไรอยู่ จะได้ทำคลิปพิเศษตอบคำถามให้คุณได้ทราบกันเลยนะครับ แล้วก็เรามี playlist อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ คลิกเข้าไปดูใน playlist Final Cut Pro นะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่อง Final Cut Pro เจาะไปดูเฉพาะเรื่องที่คุณชอบได้นะฮะ ที่นี่มี playlist หลายเรื่องทีเดียวนะครับ เรื่องถ่ายวิดีโอ เรื่องเทคนิคอะไรมากมาย มีเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เข้ามาเลือกชมกัน สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.